ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoBig แปด ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหารสุดล้ำแห่งอนาคต ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์จักรยานยนต์หรือแม้แต่ยุทโธปกรณ์ขั้นสูงจากทั่วโลก ที่นี่เราจะพาคุณเจาะลึกทุกรายละเอียดที่คุณอยากรู้ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตจากเรา วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ ดี สิบเอ็ด เอ Multiple Rocket Launcher รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ระบบยิงจรวดหลายลำกล้องที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเพิ่มศักยภาพของกองทัพในยุคสงครามสมัยใหม่ อาวุธประเภทนี้ไม่เพียงแค่มีพลังทำลายสูงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความแม่นยำการเคลื่อนที่รวดเร็ว และความสามารถในการตอบโต้ภัยคุกคามในระดับภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดี สิบเอ็ด เอ เป็นระบบยิงจรวดแบบ เอ็ม แอล อาร์ เอส หรือ Multiple Launch Rocket System ที่ใช้แพลตฟอร์มของยานเกราะล้อยางรุ่นใหม่ล่าสุดจากจีน โดยพื้นฐานแล้วเป็นเวอร์ชั่นปรับปรุงของรุ่น ดี สิบ ที่เคยเปิดตัวมาก่อนหน้านี้ แต่สิ่งที่ทำให้ ดี สิบเอ็ด เอ โดดเด่นในปี สองพันยี่สิบห้า คือการยกระดับเทคโนโลยีการยิงระบบนำวิถีแบบ จี พี เอส ผสมผสานกับระบบควบคุมการยิงด้วย เอ ไอ ที่สามารถระบุเป้าหมายได้อัตโนมัติภายในไม่กี่วินาที ระบบ ดี สิบเอ็ด เอ ติดตั้งบนรถบรรทุกล้อยาง แปดคูณแปด แบบใหม่ ซึ่งมีความสามารถในการลุยเส้นทางที่ยากลำบากทั้งภูเขา ทะเลทราย หรือแม้แต่โคลนลึกรถยิงสามารถวิ่งได้ไกลกว่า แปดร้อย กิโลเมตร ต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง และสามารถเปลี่ยนตำแหน่งยิงได้ภายในเวลาไม่เกิน สาม นาที ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการเอาชีวิตรอดจากการโจมตีตอบโต้ของศัตรู อาวุธหลักของ ดี สิบเอ็ด เอ คือจรวดนำวิถีขนาด สามร้อย มิลลิเมตร ที่มีระยะยิงตั้งแต่ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ไปจนถึงกว่า สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับชนิดของจรวดที่ใช้และที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือระบบนี้สามารถรองรับจรวดหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นหัวรบธรรมดาหัวรบเจาะเกราะหัวรบกระจายและแม้แต่หัวรบ อี เอ็ม พี สำหรับทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรูในสนามรบ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือการใช้เทคโนโลยีเรดาร์ เอ อี เอส เอ ร่วมกับโดรนลาดตระเวนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจระบบควบคุมการยิง ทำให้ ดี สิบเอ็ด เอ สามารถรับข้อมูลจากอากาศและภาคพื้นแบบเรียลไทม์ โดรนสามารถขึ้นบินจากหน่วยควบคุมเคลื่อนที่ และส่งภาพถ่ายหรือพิกัดเป้าหมายกลับมาที่ศูนย์ควบคุมได้ภายในไม่กี่วินาที ในแง่ของระบบป้องกันตัวเอง ดี สิบเอ็ด เอ มีระบบลวงเป้าอัตโนมัติแบบ Smoke Screen ที่สามารถปล่อยควันพรางตัวและระบบ jammer รบกวนสัญญาณนำวิถีของขีปนาวุธหรือโดรนที่เข้ามาใกล้ เพื่อป้องกันการถูกโจมตีขณะปฏิบัติการ หน่วยควบคุมยังสามารถทำงานจากระยะไกลผ่านระบบสื่อสารเข้ารหัส ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงต่อชีวิตกำลังพลอย่างมาก ในเรื่องขององค์การปฏิบัติการแบบรวมพล หมายถึงการเชื่อมต่อ ดี สิบเอ็ด เอ เข้ากับเครือข่ายข้อมูลกลางของกองทัพ ซึ่งจะทำให้สามารถประสานงานกับหน่วยรบอื่น เช่นเครื่องบินไร้คนขับระบบต่อต้านอากาศยาน หรือแม้แต่เรดาร์ภาคพื้นทำให้การโจมตีเป้าหมายศัตรูแม่นยำยิ่งขึ้น ลดการใช้จรวดโดยเปล่าประโยชน์ ในปัจจุบันกองทัพจีนได้เริ่มใช้งาน ดี หนึ่งหนึ่ง เอ ในหลายกองพลรวมทั้งมีการส่งออกให้กับพันธมิตรในแถบเอเชียกลางและตะวันออกกลาง มีรายงานว่าประเทศอย่างปากีสถาน อิหร่านและแอลจีเรียกำลังอยู่ในขั้นตอนการจัดซื้อหรือเจรจา เพราะถือว่าเป็นระบบยิงจรวดที่มีประสิทธิภาพสูง แต่ราคาถูกกว่าระบบตะวันตกอย่าง เอ็ม สองร้อยเจ็ดสิบ ของสหรัฐอเมริกา ในด้านราคานั้น ดี หนึ่งหนึ่ง เอ มีต้นทุนต่อหน่วยอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาททั้งนี้ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่สั่งซื้อ เช่นจำนวนจรวดระบบควบคุมภาคพื้นหรืออุปกรณ์สนับสนุนอื่นๆ หากรวมทั้งระบบเต็มรูปแบบรวมถึงศูนย์ควบคุมเคลื่อนที่และยานสนับสนุน อาจมีราคาสูงถึง สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท ในมุมมองของนักวิเคราะห์ด้านยุทโธปกรณ์ หลายฝ่ายมองว่า ดี หนึ่งหนึ่ง เอ เป็นตัวอย่างขององค์การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีราคาถูกแต่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งสามารถตอบสนองต่อสงครามแบบกองโจรและสงครามเต็มรูปแบบได้อย่างลงตัว โดยเฉพาะเมื่อมาพร้อมกับระบบ เอ ไอ ที่สามารถวิเคราะห์พื้นที่เป้าหมาย เลือกชนิดหัวรบและคำนวณวิถีจรวดได้เองโดยไม่ต้องอาศัยการตัดสินใจของมนุษย์ทั้งหมด ผู้เชี่ยวชาญจากรัสเซียให้ความเห็นว่า แม้ระบบของ ดี หนึ่งหนึ่ง เอ จะยังไม่เทียบเท่ากับ Tornado S ของรัสเซียในด้านพลังทำลายแต่ในแง่ของความเร็วในการติดตั้ง การยิงและการเปลี่ยนตำแหน่งยิงกลับเหนือกว่าหลายระบบ ทำให้มันเหมาะสมกับสภาพสนามรบยุคใหม่ที่ต้องเคลื่อนที่และตอบโต้ได้รวดเร็ว ในประเทศไทยเองยังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่ากองทัพไทยจะสนใจหรือไม่ แต่ด้วยแนวโน้มขององค์การพัฒนากองกำลังป้องกันชายแดน และการเสริมความสามารถทางปืนใหญ่จรวดในอนาคต ก็มีความเป็นไปได้ว่าระบบลักษณะนี้จะกลายเป็นตัวเลือกในการจัดซื้อ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างคุ้มค่าต่อประสิทธิภาพที่ได้รับ เมื่อพิจารณาองค์ประกอบทั้งหมดของ ดี หนึ่งหนึ่ง เอ ไม่ว่าจะเป็นความคล่องตัวความแม่นยำระบบนำวิถีการเชื่อมต่อกับระบบ เอ ไอ และความสามารถในการยิงเป้าหมายระยะไกล ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในระบบยิงจรวดที่ถูกจับตามองมากที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า และหากกองทัพไทยหรือประเทศในอาเซียนอื่นๆต้องการเพิ่มศักยภาพในการยิงระยะไกล ดี หนึ่งหนึ่ง เอ ก็อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ทั้งหมดนี้คือข้อมูลเจาะลึกเกี่ยวกับระบบ ดี หนึ่งหนึ่ง เอ Multiple Rocket Launcher รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Big แปด ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับการเจาะลึกอาวุธและยานยนต์จากทั่วโลกในตอนต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ หากต้องการให้ปรับรูปแบบหรือเพิ่มเติมเรื่องใด บอกได้เลยครับ